อ้าวไม่แกล้งซะแล้ว มึงนี่เป็นตลกที่ไว้ใจไม่ได้แล้วทั้งสองตัวเลย
อะไร
ก็เมื่อกี้มึงแบบบอกจะแกล้งกันดึงก็อีกันพี่ก็ฮาพี่แล้วก็ฮาแล้วตอนนั้นมึงก็ไม่เล่นกันไงนิสัยสันดาน
ไม่เอาเดี๋ยวคนรักพี่มาด่าผมอะ
สภาพกูเป็นคนรักเหรอเมียกูจะฆ่ากูอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
จะตกเก้าอี้จริงๆไปหัวเหอะฟาดเนี่ยเป็นไอ้อัมพวา
เออใช่ทีนี้ไปดูหิ่งห้อย
อัมพฤกษ์อัมพาต
ไอ้
เอาบทดีกว่าบท
นี่
ดูบทกันหน่อยดูบทกันหน่อย
ตั๊กชอบเที่ยวหมอนวด
เอาในบทหน่อยดิ
ก็ในบทไงเอาเดี๋ยวหาว่าผมว่าอามดูเลยคุณระแวงอะไรเพื่อนมันเป็นประโยคคำถาม
แล้วจะเว้นวรรคทำไมวะ
แล้วคุณตอบถูกด้วยเอ้ยบอลไม่เอาสิเอาในบทสิเนี่ยเหมือนกันเลย
ฮะ
เราก็เขียนมาให้แก้ไง
ผมก็ไม่ได้มาบ้าอำใครทุกวี่ทุกวันนี่ไมโครโฟน
อะไรอ่ะ
PS บ้านหม้อราคาเท่าไหร่พี่นุ้ย
มีถูกก็มีแพงก็มีแต่เข้าไปดูในเพจได้
ไม่
ไปซื้อได้
มึงก็อ่านหนังสือคล่องทำไมมึงไม่อ่านให้มันติดกันไปเลยอ่ะ มึงมาเว้นไมโครโฟนอันเดียวก็มีใครตอนนี้ไมโครโฟนอ่ะ
มีใครอะไรวะ
ฮะ
คืออะไรวะ
ใครเขาก็มีใหม่
นี่มึงแดกหม่อมน้อยไปเล่นแสดงเก่งมากเลย แหมทำใส่ซื่อแล้วมันเรื่องจริงมากที่พี่ไปเที่ยวจนแบบมาประชุมบทไม่ทันอ่ะ
ไม่เห็นมีในบทเลย
อ้าวก็ไม่มีในบทไอ้นี่ก็ถามจริงๆแล้วไปทำอะไรมา
ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปเที่ยวเอาจริง ดูซีรีส์
เรื่องอะไรซีรีส์เรื่องอะไร
อะไรฮะ
ซีรีส์เรื่องอะไร
Art of Us Dead อะไรไม่รู้อะ
ฮะ
ซีรีส์เกาหลีดูซีรีส์จริง
ซีรีส์หรือไปซีเคร็ต
สีเข็ดบ้าอะไรซีรีส์
เขาไปดูหนังครอบครัวเล่าให้พี่นุ้ยฟังล่าสุดที่ไปดูกับลูกมาเรื่องอาม่าอะไรอาม่าเล่าให้พี่นุ้ยฟัง
หลานมา ผมก็ถามลูกว่าลูกถ้าเกิดว่าพ่อเนี่ยต้องแก่ตัวไปเนี่ยหนูเนี่ยจะมาหาคุณพ่อไหม จะมาเยี่ยมจะมาดูแลคุณพ่อไหมไม่ค่ะถ้าเกิดว่าไม่นะหนูนะคุณพ่อจะไม่ยกสมบัติเนี่ยให้หนูเนี่ยสักชิ้นหนึ่งเลยแล้วกัน
ลูกว่าไง
หนูก็ไม่แคร์ค่ะเพราะหนูเนี่ยเป็นลูกแค่คนเดียว ลูกคนเดียวสุดท้ายสมบัติเนี่ยก็เป็นของหนูอยู่ดีค่ะ ก็ถูกของมันน่ะ ลูกคนเดียวใช่
ไอ้หนูไปเต้นที่ไหนมาล่าสุด
Walking Street แต่ว่าไม่ได้ไปกับลูกกับเมียรู้สงกรานต์เล่นคอนเสิร์ตอย่างเดียวแต่รู้เนี่ยกะว่าเอ้ยมันเล่นเร็วเว้ยเล่น3 ทุ่มเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวจะพาลูกตั้งใจเดินถึง Walking Street แล้วก็เดินกลับ
เขาแจกไม่อยู่
เดินกลับเพราะเขาฝากให้ดูลูกไงเราอยากเที่ยวอยู่แล้วด้วยอยากเล่นน้ำเราจับมือลูกเราไปปลอดภัยแน่ๆทีนี้ก็เล่นคอนเสิร์ตเสร็จ ลูกก็ไปเล่นก่อนแล้วในงานอ่ะลูกเสือกหนาว หนาวบางนี้ทำไงอ่ะพ่อหนูไม่เล่นแล้วไม่เป็นไรลูกขึ้นไปเลยเตรียมตัวแล้วชักปืนฉีดน้ำเปลี่ยนเกงแล้ว กะ walking ครับตอนนั้นมัน 4 ทุ่มครึ่งโทร video call หาเมียเฮ้ยแจงเดี๋ยวไปเล่นน้ำนะลูกไปข้างบนแล้วเอาแล้วตอนกูอยู่ทำไมมึงไม่เห็นอยากเล่นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเล่นอยู่หลังเวทีแหละวางปุ๊บด้วยความเมาเหมือนอะไรล่องลอยเหมือนจิตมันพาลอยแบบถือปืนเดินออกจากงานไปเลยเดิน เดิน
ไปโผล่อีกทีที่
หลังรถกระบะ ถอดเสื้อ
กลับมาอีกทีตอน
ตี 2:30คนมันเยอะไงแต่เดินไปรอบเดียวได้เดินไปเดินกลับอ่ะ
ไปแบบเบอร์
ไปกวนตีนคนอินเดียเขาเลย มีคลิปหมดเลยพรุ่งนี้เช้าถึงรู้ก็เรียบร้อยเลยทางบริษัทไม่พอใจ
มึงนี่มันสุดจริงๆเลยนะ
นี่นะเราท่องบทนี้ก่อนนะ
อะไรต่อ
ครับอาจารย์
หลังจากไอซีรีส์ไปแล้วนะแล้วพี่ก็จะถามว่าเอ้ยอย่าไปอำตั๊กมันเลยตั๊กมันรักลูกรักเมียจะตาย2 ทุ่มก็บอกรักเมียก่อนนอนเล่านิทานให้ลูกฟังเลิกงานก็กลับบ้านเหล้าเบียร์ก็ไม่กิน
ถ้าจะอวยขนาดนี้ทำไมมึงไม่อวยพี่บ้างวะทำไมแบบเขียนมามีแตะอำรังแคมั่งนู่นนี่นั่นมั่งอะไรมั่งฮะมึงหาอะไรมาใหม่มาให้กูมั่งได้ไหม
เน่งเดินออกมาอะไรใหม่ๆนะครับ
อ้าวยังไงล่ะ
เน่งเดินออกมาตะกุกตะกัก เขียวแล้วพี่เน่งเอาเลย
ตามหมดเลยตามหมดเลย
เฮ้ยหาอะไรใหม่ๆไหมพี่บ้างเว้ย อะไรไอ้เน่ง
พี่อยากได้อะไรใหม่ๆใช่ไหมครับพี่ผมขอแนะนำนี่เลยครับเบอร์ดี้โรบัสต้าโฉมใหม่ที่มาพร้อมกับคุณมาริโอเมาเลอร์พรีเซนเตอร์ของเราที่พร้อมร่วมส่งต่อความเข้มเต็ม can กับเราด้วยนะครับ
ใหม่อย่างนี้เดี๋ยวเอามาดูก่อนดิ โอ้โห โฉมใหม่ดูเฉียบดูคมดูเข้มจริงๆด้วยว่าแต่รสชาติจะเข้มจัดสะใจเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยเอางั้นเดี๋ยวพี่ขอพี่ลองสักกระป๋องแล้วกันนะ ถึงจะโฉมใหม่แต่ก็ยังเข้มจัดสะใจเหมือนเดิมจริงๆด้วยงั้นจัดความเข้มสำหรับคนรุ่นใหม่ไม่พี่หนึ่งลังเลยน้องพี่จะเอาไปเติมความเข้มในทุกเช้าวันใหม่ทุกวันเลย
โอ้ยจัดไปเลยพี่
พี่นุ้ย เอาน้ำหม่ำมาสวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับน้ำหม่ำ
ไม่ทะเลาะเมียมันเงียบมันไม่พูดอะไรเลย
เอาไหม
ไอ้น้ำหม่ำน้ำหน่อยเอานิดนึงนิดนึง
ไอ้นี่ เดี๋ยว
เอาจะเข้าหรือไม่เข้าอ่ะ มือโบกไม่แต่ขาก้าวเข้ามา
พี่เขาฉากว่า
มา เถอะ เอาให้
ตักนี่นะ แล้วเดี๋ยวเข้าล็อกอะไรต่อ
ล็อกบัตทอม
ล็อกบัตทอม
อะไรวะ พี่หม่ำจะไปอ้ำหนูอะพี่หม่ำ
เอาง่ายๆไปก่อนง่ายๆได้แน่ๆเราว่าท่อมบางคนอาจไม่รู้จักไงมันไม่เคลียร์พี่ก็นี่แหละล็อกคงโคยอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเลย
เล่นไอ้เข้าล็อกอะไรตักเอาล็อกอะไรดี
ล็อกอะไร
ล็อกออยได้ไหม
ล็อกออย
อ๋อล็อกคงโคยล็อกท่อมรวมกันนะ
ล็อกเขาปุ้นได้ไหม
ไม่เขาไม่ชอบอะไรสักอันเลยวะ
เฮ้ยน้ำหม่ำเขานี่แนวฉีกๆกันหนู
ฉีกก็นี่ไง
ล็อกอะไร
ล็อกบ้านแน่นๆนะจ้าเดี๋ยวยุงเข้าเนี่ยยาว
ชอบอ่ะ
ชอบเอาปมเก่ามาเล่น
อ๋อ
ดีไหมดีไหม
ปมเก่า
เอามุกเก่าๆมาเล่นเอามุกใหม่ๆหน่อย
เอ้าน้ำหม่ำแล้วเช้านี้มา กินแกงอะไรบ้างเนี่ย
ต้มจับฉ่าย
เอาเฮ้ย
กินจับชาย
อะไรนะปกติมาอะไรนะแกงอะไรนะ
แกงอะ
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตก
ไม่เล่นไม่เล่น
อ้าวน้ำมันแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าป่วยเป็นโรคอะไรบ้างอะ
ไม่รู้โรคอะไรบ้างล่ะโควิดมั้ง
เฮ้ยเขาเล่นแปลกๆนะข้างหลังนะ
อะไรหน้ามืดตามัวตัวร้อนไม่ได้พักได้ผ่อนไม่เอาอะความแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับอะ
กินนอนไม่หลับหลับ
เราก็ไม่ได้ พี่หม่ำไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
เบื่อพวกตลกอะไรเลยจัง
พี่ถ้าอย่างนั้น
ตลกอะไร
พี่เข้ามาเล่นให้น้องมาดูเลยดีกว่าพี่เข้ามาเล่นให้น้องมาดูเลยจะได้ให้จำมาเลยว่าระดับพี่หม่ำเนี่ยเล่นกันยังไงตลกเล่นยังไง
ผมหมวดประดิษฐ์ครับ
เดี๋ยวนี้ไหว้แบบใหม่
แน่เห็นเขาดังแล้วก็ไปเรียนแบบเขาโอ้โห
ตบเลยพี่นุ้ย
นี่นั่ง
หม่ำจ๊กมกเนี่ยเขาบอกหม่ำดังที่สุดแล้วในประเทศไทยตลกอ่ะ ไปห้างมีคนทักไหม
ทักบ่อย
อ๋อทักว่า
อะไรฮะ
หน้าตาเหมือนดาราเหมือนณเดชน์อ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
แล้วไปตลาดมีคนทักไหม
แม่ค้าขายปลา ขายผัก
ทักไหม
ทักตลอด
ทักว่า
วันนี้พี่หม่ำมีตังค์มาไหม
อ๋อ แล้วไปวัดมีคนทักไหม
เนนยันหลวงพ่อ
เอาทักว่าอะไร
หม่ำมาบวชแต่เมื่อไหร่
แล้วไป อัมพวามีคนทักไหม
ยังไม่มีค่ารถไปถึงอัมพวาหรอก
อ๋อ แล้วเวลาไปซื้อของ
มึงก็ไม่ชอบ
นี่ไม่ใช่พี่หม่ำอะ
ใครอะ
พี่หมวดประดิษฐ์
หมวดประดิษฐ์ หมวดประดิษฐ์
โอ้หมวดประดิษฐ์ครับโอ้ที่ดังๆให้ในเพจที่เขาแชร์กันน่ะ
นี่เหรอหมวดประดิษฐ์เหรอเชิญฮะหมวดโอ้โหที่เขาเป็นไวรัลเลยนะอยู่พักใหญ่ๆเลยอยู่หมดอยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหม
อำเภออะไรพี่
อำเภอเมืองบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อำเภออะไรพี่
อำเภอเมือง
จังหวัด
บุรีรัมย์
อยู่ที่ไหนพี่
อีสานเคยไปไหม
จังหวัดอะไร
จังหวัดบุรีรัมย์ไปถึงบ่
อำเภออะไรพี่
อำเภอเมือง
จังหวัดอะไรนะ
บุรีรัมย์ถาม ไอ้นักหนานี่
ถามอะไรนักหนา
แต่พี่หม่ำเขาอย่างนี้จริงๆนะ
ใช่
ใครไปเจอพี่ยังไงเขาไปทักยังไงอ่ะน้องไปทำข่าวเหรอ ตกลงจะให้เขานั่งจะให้เขายืนไอ้เหี้ย เขาก็จะนั่งมึงก็จะให้เขายืนไอ้เวร เอาให้ยืนใช่ไหม
ให้นั่ง
เอายืนก็ได้ยืนก็ได้ยืนคุยกับพวกเรามีคดีอะไรที่พี่ไปจับแล้วรู้สึกว่าน่ากลัวน่ากลัวบ้างไหมพี่
คดีทรมานสัตว์
เฮ้ยมันจะเป็นยังไงฮะทรมานสัตว์ยังไง
ไปรับซื้อไก่เข้ามาแล้วห้อยแฮนด์จักรยาน
แล้ว
เอาไก่หัวลง
เลยจับเขา
แล้วตอนนี้ถ้าคนตีหมากับตีคนอ่ะอันไหนรับโทษหนักกว่ากัน
ต้องตีคนดิ
ไม่ใช่ตอนนี้ตีหมา
ทำไมตีหมารับโทษหนัก
เพราะอะไรฮะ
ทารุณกรรมสัตว์
โอ้มีพรบคุ้มครอง
ปิดเบรกหน่อยไปเบรกต่อไปว่าเดี๋ยวพบกับความสนุกสนานครับกับรายการก็มาดิครับตอนหน้าจะสนุกขนาดไหนไปชมมันเลยครับแล้วแต่พี่เลยพี่พูดตามภาษาพี่อย่าพูดแบบตำรวจก็ได้ไปพูดแบบถนัดอ่ะ
วันนี้
เดี๋ยวมือคนนิ่งเขาอาจจะไม่เคยพี่นุ้ยไม่เคยออกทีวีไอ้แจ๊คเอามือให้เอาเป็นมือให้มันดูมีอะไร โอเคพี่พูด
สอนก็ไปแข่งสำหรับช่วงนี้
สำหรับช่วงนี้
พวกเรา
เรา
ต้องปิดเบรกแต่เพียงเท่านี้
ต้องปิดเบรกแต่เพียงเท่านี้
เพราะ
จะ
เอาอีกเวลา
ไป
ไปอีกฉากหนึ่ง
อีกฉากหนึ่ง
ขอให้มีความสุขกับการดูรายการก็มาดิครับกันนะครับไม่ใช่ใช่แล้วพูดด้วย
ให้พูดไปได้ก็ขอให้มีความสุข
ไม่ต้องออกเสียงไม่ต้องออกเสียงก็ขอให้มีความสุขกับจริงๆจริงๆปั๊บปั๊บแงมฝากไว้ด้วยนะครับหมวดประดิษฐ์นะครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ